สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตรครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมการฉาบบ้านดินนะครับ ซึ่งได้ ทำการฉาบแล้วครับ หลังจากการก่อเสร็จ ด้วงด้วยพายุหลายๆพายุพายุสองลูกที่ผมโดนเข้าไปก็คือ ทำให้ผมได้หยุดการก่อและฉาบ วันนี้เป็นช่วงวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ หมดฝนแล้วก็จะเป็น ช่วง หน้าหนาว ตอนนี้ไม่มีไม่มีฝนก็จะทำจะได้เวลาฉาบ ก็ที่ผมด้านหลังคือผมได้ ลองฉาบไปนะครับ ก็ สาบฉาบมา ช่วงแรกก็โดนอุบัติเหตุนิดนึงนะครับคือ บันไดนะครับเพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวกับ ก่อสร้างเนาะ ก็ระวังนิดนึงเรื่องมัน ผมเอาค้อนตะปูไปวางไว้บนได บันได แล้วก็ลงมาลืม พอลืมเสร็จนี่ก็ ทำข้างล่าง ก็ ลืมว่ามันมีค้อนตะปูข้างบนก็จับย้ายบันไดปกติ ยกบันไดขึ้นมาก็ปรากฏว่าไอ้ค้อนมันอยู่ข้างบนน่ะมันก็ร่วงมาใส่หัวอย่างที่เห็นครับ ก็ไม่แตกเยอะมันแค่ถลอก ไม่ได้เย็บ ก็ ยังเหนียวอยู่ <laughs> ก็มาดูครับการฉาบบ้านดินของผมก็ใช้ ดินที่ฉาบเนี่ยก็ใช้ดินที่เราทำทำอิฐบล็อกเลยครับ อันเดียวกันเลยแต่เราจะใช้ แกลบน้อยกว่านิดนึงเพื่อ เราไม่ต้องการให้เห็นเนื้อแกลบก็จะทำให้ มันแตกอาจจะแตกนะผมกำลังทดลองเหมือนกันว่ามันจะแตกไหมสูตรที่ผมทำเนี่ย ซึ่งผมได้ฉาบไปเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่ไม่เห็นรอยแตกครับไม่เห็นร่องรอยในการแตก ของมัน ก็ผมจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ชมไปดูวิธีการ ทำฉาบของผมเนี่ยผมใช้วิธีแบบไหนนะครับไปดูครับ อันนี้ก็จะเห็นการฉาบนะครับของผม เมื่อวานนะครับ นี่คือการฉาบรอบแรกนะครับก็เหลือการ ตกแต่งนิดนึงความเรียบ ยังไม่เรียบนะครับ สำหรับ ดินในการฉาบผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้แกลบนี่ น้อยกว่า ดิน ปกติจะใช้แกลบเป็นตัวปรับความหนืดแต่ตอนนี้ใช้หนีดใช้ดินเป็นตัวปรับความหนืดแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้ การทำ ทำ ฉากนะครับฉากผนัง บางทีเราจะ เราก่อมันไม่ตรงนะฮะมันจะมีเบี้ยวๆอยู่ ช่วง จะมีเบี้ยวเราก็เอาใช้ระดับ น้ำนะวัดตะปูตอกไว้นะ ตะปูตอกเราจะเราจะฉาบประมาณนี้ แล้วก็เอาจะ เอาอะไรเขาเรียกว่าระดับน้ำ วัดตรงขึ้นไปฮะ วัดแนวตรงขึ้นไป เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็น สำหรับคนมือใหม่นะครับอาจจะไม่ ไม่เข้าใจ มันก็จะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว นี่ครับ เราจะใช้ตะปูตอกยึดตัดไม้ เหล็กเนี่ย ปกติจะใช้ตัวสามเหลี่ยมก็ได้ครับแต่เผอิญผมสามเหลี่ยมไม่ไม่มี มีไม่ยาว มียาวไม่พอ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัว วัดระดับน้ำนะ ให้มันตรงแล้วก็ตอกตอกตะปู ตอกตะปู วัด แล้วก็ข้างบน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอาให้มันตรง สำหรับกำแพงของเรา ซึ่งกำแพงของเราก็จะตรง ตามระดับน้ำนะครับที่เราวัดขึ้นมา ประมาณนี้ สำหรับ ใครที่อยากจะทำนะครับ แบบนี้หรือจะ ใช้เป็นแบบไม่ต้องอันนี้ก็ได้ ไม่ต้องใช้ระดับน้ำก็ได้ ฉาบไปเลยตาม สไตล์ตัวเองได้เลย แต่ผมต้องการให้มันตรงฮะ ให้มันตรงก็เหลือแต่ ก็เหลือแต่จะ ใส่สีรอบที่สามนะครับ รอบที่สองนะครับก็จะ ใส่สี ฉาบด้วยปูนขาวอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เหลือฉาบให้มันเสร็จก่อนนะครับเหลือ ทั้งหลังนะครับอาจจะใช้เวลาสัก ระยะหนึ่งเลยล่ะ สักระยะหนึ่งเลย นี่นะครับบ้านกระท่อมบ้านดินนะครับ เป็นการลงทุนที่ ถูกที่สุด ซึ่งใช้แค่แรงนะครับ ก็จะมีแค่ดินเท่านั้นเองแหละ เพื่อความ ละเอียด ก็ถ้าเอาจริงๆก็เทียบก็เทียบกับปูนเนี่ย ก็ไม่ต่างกันครับ ไม่ได้ต่างกันถ้าเราฝีมือดีก็ทำให้เรียบกว่านี้ได้ ก็จะใช้ถ้าจะให้มันเรียบตรงเหมือนปูนนี่ก็ใช้ตมผสมทรายได้เลยเนี่ย ปาดหน้าบนให้มันเข้าให้มันเรียบตรงนะ สำหรับคนที่ต้องการให้มันตรง ใช้ตมแล้วผสมทรายแล้วก็ฉาบอีกรอบหนึ่ง มันก็จะ ไม่มีรอย รอยเข็นแกลบนะ มันก็จะตรง แต่ถ้าเราใส่ ใส่สีเนี่ย ฉาบครั้งสุดท้ายเนี่ยคือทาสี ด้วยปูนขาวเนี่ยมันก็จะละเอียดละเอียด ไม่ไม่เห็นพวกนี้แล้วแหละผมคิดว่าไม่เห็นไม่เห็นพวก รอยแกลบรอย หลุมบ่อแล้วนะครับก็ก็จะ สวยงามขึ้น ตอนนี้ก็เหลือฉาบนะครับ ครับนี่ก็ ฉาบได้ เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ กระท่อมดินของผม ก็ ประมาณนี้นะครับ ต้องใช้เวลาสัก พักเลยแหละครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะสะฉาบหนาเลย สามนิ้วนะฮะ บางบางช่วงก็สามนิ้ว แล้วก็ถ้าเกิดสาฉาบครั้งเดียวเอาสามนิ้วเลยมัน มันไม่ยึดนะครับ มันจะหย่อน เหมือนช่วงด้านบน มัน หนาไป มันไม่เกาะต้องรอให้มันแห้งไปทีละชั้นก่อน มันหนาไป รอนะ อ่า พูดถึงความสวยงามก็เริ่มจะสวยขึ้นแล้ว ตามสภาพ ฉาบเสร็จไปเกือบครึ่งแล้ว กระท่อมดินนะครับ กระท่อมบ้านดิน ต้องใช้เวลาสักพักครับ ติดตามตอนต่อไป คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรด้วยนะครับ ถ้า สนใจรักบ้านดินนะครับ รักในกระท่อมบ้านดิน เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ คลิปนี้ก็จะทำ ขึ้นมาสำหรับคนที่ชอบบ้านดินนะครับ และคนที่อยากจะทำ เป็นพิธีนะครับ ก็ กระท่อมนี้ก็โดนฝนมาตั้ง หลายครั้งนะครับ ทั้งฝนสาดทั้งพายุสองสามลูกก็ ยังอยู่นะ นี่เรายังไม่ได้ฉาบ ถ้าฉาบเสร็จก็คงจะ ใช้ได้เลยนะ รอทำการฉาบอีกที่หนึ่ง แล้วจะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นอีกไปเรื่อยๆครับ ไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ